เป็นการ project เสียงแบบใหม่ ลองทำดูครับผมบริหารร่างกายนะ <laughs> เหนื่อยเลยนะครับผมสำหรับเพลง ตัวเองนี่โอ้โหติดใจกันไหมฮะ ยังเข้าไปฟังกันอยู่บ่อยๆไหมครับ ใครโกหกขอให้ เราเล่นครับผมก็ผ่านไปแล้วครับผมกับซิงเกิลแรกของไบร์ทเมื่อกี้นะฮะชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง say no นะครับผมก็สามารถใช้จีบสาวได้นะฮะแต่หลายๆคนในนี้ก็คงใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> เราเล่นครับผมก็ สำหรับเพลงสุดท้ายนะครับที่จะนำมาร้องในวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนร่วมกันสนุกไปกับไบร์ทนะครับกับเพลงนี้นะฮะจริงๆเตรียมมาอีกเพลงหนึ่งที่บ้านแต่เปิดไม่ได้นะครับไม่เป็นไร ตลอดนะ ผม write มาผิดไง write มาเป็นMP3 แต่ที่นี่เขาเปิด audio เลยเปิดไม่ติดไม่เป็นไรไว้ฟังโอกาสหน้านะครับผมโอกาสหน้านี่มีเพลงใหม่มาแน่นอนสำหรับเพลงต่อไป หลายๆคนเคยได้ยินนะครับผมเพลงนี้จะไปตีตลาดทางฝั่งต่างจังหวัดเยอะหน่อยนะครับ เพลงนี้ฮะ โอ้ย ร้องได้กันไหมฮะ ร้องได้ช่วยกันกระแทกกระเซ้าไปพร้อมด้วยกันนะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยนะใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเหวี่ยงยิ่งตอนทะเลาะต้องชิงด่วนไม่งั้นมวนไม่มีทางสู้เธอได้หรอกฉันรีบฝืนไฟหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็ได้คืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ที่ไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกหนอ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกติสบริโภคโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงยังไงก็ต้องยวนยวนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอกฉันหรือฝืนไว้หาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็ได้ค มาทะเลาะนึกถึงได้ที่ไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกหนอ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน โอ้ กระแทกกระเท่าจนเหนื่อยเลยนะครับผม ใครอยากร่วมสนุกบ้างฮะ ช่วงสุดท้ายของเพลงแล้วมา เดี๋ยว เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ขอบคุณครับ ไม่ใช่ตัวเองสักเท่าไหร่นะ
แล้วแบบว่าแอบเข้าข้างหลังอ่ะไบร์ท
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอบดูอยู่ข้างหลังแบบ
ครับผม
อะไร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 
น้อง
แหมมาสะกิดของเขารู้ไหม